มีคนที่มีชื่อเสียงจำนวนมากเข้าชมกีฬาโอลิมปิก แต่หนึ่งในนั้นถือโอกาสขอประชุม วลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซียได้พบกับสีจิ้นผิงที่ปักกิ่งก่อนพิธีเปิด การเยือนของผู้นำรัสเซียนี้เกิดขึ้นท่ามกลางข่าวที่จีนจะสนับสนุนมอสโกมากขึ้น
Что касается наших двусторонних отношений, то они
ในความสัมพันธ์ทวิภาคีของเรา พวกเขาพัฒนาด้วยจิตวิญญาณแห่งมิตรภาพ และการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ซึ่งก้าวมาถึงระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ตามรายงานของสำนักข่าวซินหัว สีกล่าวว่าจีนกับรัสเซียมุ่งมั่นที่จะกระชับความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ต่อกันและกัน ในแถลงการณ์ร่วม ทั้งสองประเทศยืนยันว่าความสัมพันธ์ใหม่ของพวกเขาเหนือกว่าพันธมิตรทางการเมือง หรือการทหารในยุคสงครามเย็น โดยระบุว่ามิตรภาพระหว่างสองรัฐไม่มีจำกัด ไม่มีเรื่องต้องห้ามสำหรับความร่วมมือ พวกเขาเรียกร้องให้นาโต้หยุดการขยายอิทธิพล มอสโกกล่าวว่าจะสนับสนุนจุดยืนของปักกิ่งในประเด็นไต้หวันอย่างเต็มที่ และคัดค้านเอกราชของไต้หวันในทุกรูปแบบ การปรากฏตัวของปูตินในพิธีเปิดทำให้เขากลายเป็นแขกผู้มีเกียรติสูงสุดในโอลิมปิกครั้งนี้ หลังจากการตัดสินใจเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ของสหรัฐ สหราชอาณาจักรและประเทศอื่น ๆ ที่จะไม่ส่งเจ้าหน้าที่ไปโอลิมปิกเพื่อประท้วงการละเมิดสิทธิมนุษยชนของจีน